สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 12 นะครับ มีโปรโมชั่นลดราคาที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ มาให้ได้ดูกัน รวมไปถึงซื้อ iPhone 12 วันนี้รับฟรีไปเลยนะครับ เป็น AirPods รุ่น 2 มูลค่าประมาณ 5,290 บาทนะครับ ซึ่งโปรนี้ก็ยังมีให้ซื้อกันได้อย่างต่อเนื่องสำหรับ iPhone 12 นะครับ ปัจจุบันราคาเครื่องเปล่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นมีหลายราคานะครับ โดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาท ราคาของแต่ละค่ายมือถือก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 12 มาใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก่อนซื้อได้เลย ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 เป็นราคาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนแบบนี้นะครับ เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง Apple เองท่านใดที่สั่งซื้อมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้รับสินค้าอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นของแท้ด้วย iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จากราคาปกติ 31,900 ก็ลดราคาให้เหลือ 24,790 บาท ราคานี้เป็นความจุ 128 กิกะไบต์นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุมี 3 ความจุนะครับ ถ้าเลือกเป็น 64 กิกะไบต์ก็ราคา 21,900 แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ร้านที่ 2 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Banana IT iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 24,900 ก็ลดราคาให้เหลือ 22,900 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์มีให้เลือก 3 สีนะครับ เป็นสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 ราคาก็ 22,900 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูรีวิวการสั่งซื้อก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่ราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย เริ่มต้นที่ 22,900 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็น 128 กิกะไบต์ก็ 24,900 มีให้เลือกตอนนี้ 4 สีนะครับ เป็นสีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีม่วง ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนกันได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ มีขายเฉพาะความจุ 128 กิกะไบต์เท่านั้น จากราคาปกติ 31,900 ก็ลดเหลือ 24,500 บาท แต่ว่าก็มีโค้ดส่วนลดนะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาได้ ลดราคาได้สูงสุดถึง 500 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ในส่วนของสีขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้นนะครับ สินค้าก็เป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับ จากทั้งแอป Lazada แล้วก็แอป Shopee นะครับ ท่านชอบของร้านไหน อยากจะซื้อเป็นความจุเท่าไหร่นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 12 เป็นราคาล่าสุดจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเลยนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 12 ซื้อวันนี้นะครับ รับฟรีเป็นหูฟังไร้สายหรือว่า AirPods รุ่นที่ 2 นะครับ มูลค่า 5,290 บาทสำหรับการซื้อ iPhone 12 พร้อมแพ็กเกจนะครับ เป็นรุ่นความจุ 64 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ก็คือสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาว ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 15,300 บาทเท่านั้นสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 15,300 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า จ่าย 15,300 ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมกับรับ AirPods ไปใช้งานด้วย แพ็กเกจที่ 2 นะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ราคา 16,800 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 9,100 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งทุกโปรนะครับจะมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับ iPhone 12 แถม AirPods 2 นะครับก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H ค่ายนี้ซื้อ iPhone 12 ก็แถม AirPods 2 ให้เหมือนกันนะครับ มูลค่า 5,290 บาท เมื่อซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สัญญาในการใช้งานก็จะมี 18 เดือน ราคาเริ่มต้นที่ 15,700 นะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องพร้อมแพ็กเกจ ในส่วนของสีมี 3 สีนะครับ เป็นสีดำ สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงิน ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,200 บาท เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้น รายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 16,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา 18 เดือนนะครับ โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 18,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 16,700 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 18,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 24,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับ คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ราคา 16,700 บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 15,700 เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,605 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 17,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 19,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท ทุกโปรสัญญาในการใช้งานมี 18 เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 25,900 นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับ ซื้อวันนี้แถมฟรี AirPods 2 มูลค่า 5,290 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 12 ก็จะเป็นของค่าย AIS ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ ในส่วนของสีมีเหลือเป็นสีดำ สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีขาว โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจนะครับ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 16,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 16,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ลูกค้าที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 16,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 18,200 บาท เครื่องเปล่านะครับลดราคาพิเศษจากราคาปกติ 25,900 ก็ลดเหลือเพียง 21,500 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 12 ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับชอบราคาชอบโปรของค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ